ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນທີ່ຕິດตามช่องบ่าวไชสวรรค์อยู่เนาะ ก็ถือว่าวันนี้มีโอกาส บ่าวไชมีโอกาสมื้อนี้ได้พาพี่พาน้อง มาอยู่ที่งานแต่งที่ใจกลางเมือง ก็ถือว่ามีโอกาสดีมื้อนี้ได้มาเฮ็ดเป็นพิธีกรหรือว่าโคศกในงานเนาะ เลยว่าได้มาก่อน แล้วก็พาพี่น้องชมเบิ่งพิธีการต่างๆ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ในบาสีสู่ขวัญ ไปพร้อมๆกันเนาะ พิธีบ้านลาวๆเฮาเฮ็ดตามฮีตตามคอง เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศเด้อ สบายดีท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เนาะมายืนอยู่ที่เฮือนผูกแขนพี่น้อง ผูกแขนสร้างครอบครัวใหม่ บ่าวไชได้มีโอกาสได้มาเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานแบบเป็นกันเองแบบครอบครัวแบบพี่น้อง ถือว่าเป็นงานแต่ง นี่ถือว่ากำลังพาเข้ามาชมสถานที่ อันนี้ถือว่าเป็นบ่อนที่ว่าเฮ็ดเรียบง่ายๆเนาะ อ่าสุขสันต์วันวิวาห์ดำตุลี วันที่สี่เดือนสามสองพันสิบเอ็ด ประดับด้วยมีหวดมีไส้อ่ามีกรุ๊ปเนาะ เพื่อสิ่งประดับถือว่า อยู่ข้างในเพิ่นกำลังบาสีสู่ขวัญ อันนี้สำหรับเครื่องเสียงนะพี่น้องนี่เครื่องเสียง เครื่องเสียงที่จะรับใช้ในมื้อนี้วงดนตรีหนุ่มหงฟ้า บรรยากาศนะพี่น้องเนาะอยู่ในงาน ตอนนี้ถือว่ามาฮอดก่อน เพราะว่าเราจะมาเกียมมื้อนี้ได้รับหน้าที่เป็นอ่าโคศกแน่เนาะเลยเอาเข้ามาเขาเจ้ามารับมาก่อน ตอนนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นกำลังกะเกียมกะเกียมงาน ว่าจะเป็นทางข้าวปลาอาหาร ว่าจะเป็นทางหมากไม้หมากตอกเนาะเครื่องสิริมงคลเพื่อต้อนรับแขกที่ว่ามาร่วม
ใหญ่ให้เจ้าใหญ่ขุนมือมงคลของเจ้านางแก้วหมอบอกแล้วสัมผัสตึงเทมคนเป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกโชคจะมาฮอดแล้วให้จะคอยเพียรเอาว่ามายื้อขวัญ ขวานผัวให้เจ้ามาชมเมียนี่นั่งเถิงยามคำให้เจ้าเขาบันนอน หัวเยี่ยงหมอนให้มีใจหักคอให้เจ้าคิดตั้งต่อทำแต่ความดี ความสุขมีเพียงพอบ่น้อยแรงคำคอยให้เจ้าอยู่สบายบ้านก็การเถินสัพพะพุทธานุภาเวนา สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง เตนะรัตนานังอนุภาเวนะจตุราธิติสมัสสะธรรมพุทธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะสินสวกานุภาเวนะ สัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
ตอนนี้ทางแม่ล่ามกำลังจูงทางลูก อ่าทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเข้าสู่ห้อง เป็นอีกพิธีหนึ่งที่ว่ามีความหมายความสำคัญเนาะในงานดอง เจ้าสาวเจ้าบ่าว
ให้นะ ให้หลามเปิดป้อนไข่บัดนี้ ให้หลามเปิดป้อนไข่เฮ็ดเอาไข่ลงมาบ่ฮะ มีบ่ไข่อยู่ฮะ เออเออป้อนไข่ ไปเป็นหลามไงน่ะ
ตอนนี้ทางแม่ล่ามเพิ่นสิกำลังสิป้อนไข่เด้อ ป้อนไข่ให้คู่บ่าวสาวเนาะ เฮ็ดตามพิธีตามฮีตตามคอง
มีดกับบ่มีเนาะสิผ่าไข่
กำลังแกะไข่อยู่ <laughs> เฮ็ดพิธี มือขวาป้อนไข่อ้ายมือซ้ายป้อนไข่นางตัวนี้เนาะ
เอาไว้ใส่ก่อนทางเลยเด้อไว้ใส่เลย
<laughs>
น้ำน้ำ
<laughs> ย่านแค้นไข่ <laughs> โอ้ยสองหน่วยเนาะ
เอานะมาหดบ่ยางเมื่อคืนนี่จะว่าแลน
ไปทำทางชนะกับป้านี่เลยเด้อวันนี้บ่ได้ไปน้ำได้
เออ
ยังเลยวันนี้
ทางนอกวะ
เอาเพชรเอาหมดเด้อ
แม็กยังแต่งหน้าอยู่
ใจเดียว
แม็กกับไอ้แคท
เดียวเมียเดียว
มาหอด
กินข้าวน่ะเจ้าใจมันเลยก่อน